วันนี้พาทุกคนมาที่ร้านอาหารขาหมูกาแลตำบลวัดจันทร์พิษณุโลก ผมเคยกินตั้งแต่ตอนที่เป็นร้านเล็กๆครับ แต่ตอนนี้ร้านได้ขยายใหญ่ขึ้นมาก มีทั้งเมนูข้าวกะเพราก๋วยจั๊บน้ำเงี้ยว ครั้งนี้ผมก็สั่งมาเป็นเมนูสามเซียนกระเพราหมูกรอบและเมนูน้ำเงี้ยวครับ อยากบอกทุกคนเลยครับว่าทุกเมนูที่สั่งมาน่ากินทุกเมนูเลยจริงๆครับ และในแต่ละเมนูที่สั่งมาให้เยอะมากจริงๆครับสำหรับผมแล้วผมชอบเมนูหมูกรอบที่นี่มากครับ จิ้มกับซีฟู้ดกินขึ้นมาคืออร่อยมากและกรอบมากจริงๆ ถ้าใครมาทานแนะนำให้สั่งเมนู3เซียนครับเพราะจะได้ 3 เมนูหมูกรอบขาหมูและหมูแดงครับทุกคนสำหรับเมนูหมูแดงครับก็จะมีน้ำหมูแดงให้ราดด้วย ซึ่งน้ำหมูแดงนี้มีความเข้มข้นมาก เมื่อได้ทานกับข้าวสวยบอกเลยว่าอร่อยลงตัวมากครับทุกคน และสำหรับเมนูขาหมูก็จะมีน้ำขาหมูให้ ซึ่งผมก็ราดลงไปในจานเลยครับได้ความฉ่ำมากสำหรับขาหมูก็จะมีแบบเนื้อปนหนังเวลาเรากินกับน้ำขาหมู มีความหวานอร่อยแบบกลมกล่อม และนี่ก็จะเป็นหมูกรอบจากกะเพราครับแอบแย่งน้องภูกิน เป็นกระเพราหมูกรอบที่ฉ่ำเครื่อง แต่หมูยังมีความกรอบอยู่ และต่อมาเป็นเมนูน้ำเงี้ยวครับ น้ำมีความเข้มข้นและกระดูกหมูชิ้นใหญ่ หมูมีความยุ่ยกระดูกอ่อนทานง่าย ใครสายน้ำเงี้ยวบอกเลยว่าต้องชอบแน่นอนครับทุกคน เมื่อทานของคาวเสร็จผมก็สั่งเมนูเต้าหู้ทอดและเผือกทอดมา ซึ่งอันนี้ก็จะรวมเป็นเซตเดียวกันเลยครับ และเมื่อทานเผือกทอดก็ต้องจิ้มกับน้ำจิ้มของทางร้าน เป็นเผือกทอดที่กรอบนอกและนุ่มในมาก บอกเลยว่ารสชาติกลมกล่อมอร่อยลงตัวครับ และในเซตนี้ก็จะมีเต้าหู้ทอดด้วยครับ และเต้าหู้ทอดมีความกรอบเล็กๆ และมีความนุ่มด้านใน ใครสายของทอดถ้ามาแล้วต้องสั่งครับ และนอกจากนี้ก็ยังมีเมนูอื่นๆ อย่างเฉาก๊วยนมสดทอดมันย่าง พื้นที่ภายในร้านกว้าง มีโต๊ะนั่งเยอะและอากาศถ่ายเทดีสำหรับใครอยากลองมาทานที่ร้านสามารถพิมพ์ใน Google Map ว่าขาหมูกาแลได้เลยครับทุกคน ซึ่งร้านจะอยู่ติดถนนเลยครับ อยู่ทางด้านหน้าหมู่บ้านจัดสรร หรือให้สังเกตที่ป้ายก็ได้ครับผมจะเขียนว่าขาหมูกาแล มีพื้นที่สำหรับจอดรถอย่างกว้างขวางเลยครับทุกคน ใครเคยมาทานที่ร้านนี้แล้วเป็นยังไงบ้างลองคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆหน่อยนะครับ